ค่ะชาวโลกวันนี้นะคะก็กลับมากับการทดลองอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็คือจะมาทดลองกับอีเจ้านี่แน่มันก็คือ Crystal Growing Experimental Kit ก็คือเป็นการทำผง Crystal ขึ้นมาเนี่ยค่ะเหมือนรูปไอ้นี่เลยเนี่ย ซึ่งอุปกรณ์นะคะก็จะมีเนี่ยค่ะตามรูปนี้เลยก็จะมี ถ้วยภาชนะแล้วก็จะมีไอ้ฝาครอบ Crystal เป็นทรงแบบนี้ เนี่ยตามรูปดังนี้แล้วก็จะมีฝาเหมือนเป็นคล้ายๆกระดาษแล้วก็ผงสีแล้วก็ผงทาง Crystal แล้วก็ช้อนนิดหน่อย อ่ะแล้วก็มีถ้วยไว้สำหรับตวงมั้งไม่แน่ใจ แล้วก็จะมีคู่มือให้นะคะ แต่ถ้าที่เราแอบอ่านคู่มือมาแล้วก็คือ วิธีการทำเนี่ยก็คือเราจะต้องต้มน้ำร้อนแล้วเอาน้ำร้อนเนี่ยไปใส่ไว้ในถ้วยเนี่ย แอบหยิบมาแหละ ใส่ในถ้วยนี้แล้วก็เอาไอ้ผง Crystal สีขาวเนี่ยค่ะเนี่ยอันเนี้ย ใส่ไปในถ้วยนี้แล้วก็คนให้ละลายพอคนละลายเสร็จปุ๊บ ให้เอาไอ้เจ้าเนี่ยเทใส่ลงไปในอีแม่พิมพ์แบบนี้ พอใส่เสร็จแล้วก็เอาไอ้พวกผงสีเนี่ยใส่ลงไป จะใส่ยังไงก็ได้ค่ะก็คือแล้วแต่สไตล์เรา แต่ก็คือพอใส่ไอ้พวกแม่สีลงไปเนี่ยอย่างแรกที่สำคัญก็คือ ใส่ไปอะก็คือไม่ต้องคนอะไรทั้งสิ้นปล่อยให้น้องเป็นอย่างนั้นไปค่ะ ส่วนระยะเวลาที่น้องจะโตค่ะก็คือขึ้นอยู่กับเวลาของมัน มากสุดก็คือ3 สัปดาห์นี่ค่ะ เอาล่ะไปลองทำกันเลย โอเค step แรกนะคะอย่างแรกเลยนะคะก็คือการต้มน้ำให้ร้อนนะคะ เปิดแก๊สก่อน อุณหภูมิประมาณ100 องศานะคะ หลังจากนั้นก็เอาน้ำร้อนนี่นะคะมาเทใส่ในถ้วยนี้นะคะในอุณหภูมิ ประมาณ61นะคะแล้วรอประมาณให้เหลือประมาณ40 องศานะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอา สารที่จะไปทำ Crystal นะคะมาใส่ลงไปค่ะ และหลังจากนั้นก็จะต้องคนให้สารละลายนะคะ ไปเอาตะเกียบแป๊บนึงนะคะ แล้วก็เอาตะเกียบเนี่ยคนเข้าไปจนกว่าสารที่อยู่ในน้ำเนี่ยมันจะละลายค่ะ คนเข้าไปคนเข้าไป อูร้อน ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ประมาณ51 องศา พอประมาณ 40 องศาแล้วก็คือเอาไปเทใส่ในถ้วยอื่นๆนะคะ แล้วก็ใส่ผงสีได้เลย ในกล่องที่เขาเตรียมมาให้เนี่ยคือเขาจะมีผงสีที่เขาเตรียมมาให้อยู่แล้วค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเอาสีผสมอาหารเลยมาใส่ได้หรือเปล่าคือไม่แน่ใจนะคะ ว่ามันจะ ผลออกมาเนี่ยมันจะ Crystal เวลาจับตัวเนี้ยมันจะติดสีมันหรือเปล่า โอเค แล้วก็จะทำการเอาถ้วยนี่นะคะ มาวางไว้ให้เรียบร้อยนะคะ จัดไป ชาวโลก ก็หลังจากที่มีจัดถ้วยตามนี้นะคะ ก็คือเราก็จะเอาสารเนี่ย เทลงไปตามถ้วยตามนี้นะคะเรามาเทกันเลยดีกว่า ขอตั้งกล้องแป๊บ และหลังจากนี้นะคะ ก็คือเราก็จะใส่เม็ดสีลงไป ซึ่ง มีสีอะไรบ้างนะ มันก็จะมีสี มองไม่ค่อยเห็น อันนี้น่าจะเป็นสีออกแนวสีแดงๆหน่อยนะคะสีแดง จะมีสีขาวด้วย แล้วก็สี ออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อย โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาใส่สีกันเลยดีกว่า เขาก็จะมีช้อนมาให้ด้วยนะคะเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม เขาบอกว่าตอนที่เราใส่สีลงไปนะ คือเราไม่ต้องไปคนอะไรทั้งสิ้นนะ คือปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นไปค่ะ ในคู่มือเขาก็ได้เขียนคำว่า do not even stir อันนี้ลงไปอันหนึ่ง เอา อันนี้สีน้ำเงินนะคะ อันนี้เข้าหมวดศิลปินเราใส่ตามความรู้สึก อุ๊ย อันนี้ใส่เยอะไปหน่อย อันนี้ค่อยๆ อันนี้ประมาณนี้พอ อันนี้ตัวใหญ่ อยากได้สีชมพู อันนี้ โอเคก็ทิ้งประมาณแบบนี้ไว้ประมาณ3 สัปดาห์นะคะ แล้วก็ใช้ไอ้นี้นะคะปิดข้อปากน้องไว้ประมาณแบบนี้ เพราะว่าเวลาตอนที่น้องเติบโตเนี่ยก็คือมันจะมีเกล็ดเนี่ยขึ้นมาแบบ ปิดปากตรงแถวเนี้ยค่ะแล้วมันจะแบบ คือมันจะเลยออกมาตรงออกมาค่ะถ้าเราใช้กระดาษปิดทับเอาไว้เนี่ย คือมันจะไม่ได้ออกมาตรงช่วง ขอบพลาสติกค่ะ ขอบปากพลาสติก ปิดเอาไว้ทุกตัวนี่แหละปิดเอาไว้เพื่อป้องกัน เจอกันอีก3 สัปดาห์นะ เอาละนะคะหลังจากผ่านมาเกือบ3 สัปดาห์แล้วและนี่คือการทดลองนะคะ3 2 1ออกก่อนอื่นเลยนะคะ เหตุผลที่ต้องกระซิบนี่ก็คือ เพราะว่าตอนนี้คือเวลา เกือบจะเที่ยงคืนแล้ว ก็เลยต้องกระซิบหน่อยเพราะว่าไม่อยากให้ใครตื่น เอาล่ะเปิดไฟเลยกันดีกว่า โอเค นี่นะคะก็คือ ผลลัพธ์จากการที่ปล่อยให้ Crystal เนี่ยน้องได้เติบโตมาเป็นเวลา3 สัปดาห์ค่ะ เห็นไหมคะน้องก็จะเติบโตเป็นเกล็ด โอ้ จะคล้ายๆเกล็ดน้ำแข็งเลยทีเดียว ยิ่งสีฟ้ายิ่งมันเข้าไปใหญ่ การทดลองก็จะค่อนข้างเลอะเทอะนิดนึง อันนี้นะคะเป็นแบบที่เราจะไม่บูบอลก็คือ เราจะปล่อยให้น้องเติบโตอย่างเดียวแล้วเราจะไม่เข้าไปยุ่งไม่เข้าไป เขย่าสารหรืออะไรทั้งสิ้น อันนี้นะคะสีแดง เห็นไหมคะน้องจะก็มีความเป็นเกล็ดอยู่ สีม่วง สีฟ้าจะคล้ายคลึงกัน คล้ายๆกับของเอลซ่า อันนี้ค่อนข้าง success อยู่ตรงที่ มันเป็น Crystal แบบเป็นแท่งๆเลย เนี่ยค่ะ เป็นแท่ง Crystal จริงๆ ส่วนนี้สีม่วงก็คือ อันนี้แผ่นค่อนข้างบางหน่อย และเรามีผลงานอันนึงที่เป็นผลงานชิ้นแรกรุ่นแรกนะคะ ที่ทำแล้ว เป็นแบบมือบอลนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแบบมือไม่บอลก็คือเราจะไม่ไปเขย่าน้องไม่บอลอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเอาให้ดูนะคะ เริ่มจากชิ้นแรกเลยนะคะ ก็คือ สีฟ้า อันนี้เป็นผลจากน้องจากพี่รุ่นแรกรุ่นที่หนึ่ง อันนี้สีขาว ก็จะออกเหมือนคล้ายๆน้ำแข็งใสหรือน้ำแข็งแห้ง อันนี้เป็น Crystal อยู่ ออกแนวแบบ ไสยศาสตร์อยู่ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้น่าภูมิใจอยู่ เป็นแท่งเลย เห็นไหมคะ ก็จะมันมีความเป็นแท่งๆออกมาอยู่ แล้วก็อีกสองส่วน คล้ายๆกัน แล้วตัวสุดท้ายสีแดง แต่สิ่งที่ลักษณะเหมือนกับรุ่นแรกกับรุ่นที่สองก็คือ น้องจะมีความเหมือนแบบเป็นเกล็ดน้ำแข็งส่วนมาก น้อยนะที่จะได้ออกมาเป็นผง Crystal แบบสวยๆแบบเนี้ยค่อนข้างทำยาก แต่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้น มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะตัวผสมยังไงให้ดีและขึ้นอยู่กับความระมัดระวังด้วยนะด้วยส่วนหนึ่ง นั่นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เข้าใจว่าทำไม Crystal ถึงได้มีราคาที่ เป็นราคาพิเศษอยู่ การทดลองนี้ก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นด้วยนะคะ และนี่ก็คือบทสรุปของการทดลองนี้นะคะ ถามว่าใช้สารเคมีแบบนี้ยากไหมก็คือ มันก็ไม่ได้ยากนะคะ ถ้าทำตามสูตรแต่ว่า เด็กๆควรจะทำกับผู้ปกครองจะดีกว่า เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เพราะว่า บางทีถ้าเด็กไม่ระวังให้เด็กก็คืออาจจะมีผลกระทบต่อกับร่างกายก็ได้ โดยเฉพาะดวงตากับผิวหนังเนี่ย ผิวหนังอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าดวงตาที่ถ้าไม่มีผลนี่คือเราอาจจะตาบอดไปได้เลยนะคะ และมันไม่สามารถฟื้นฟูกลับมาได้เนี่ย ดวงตามันสำคัญที่สุดในชีวิตด้วย เพราะว่าถ้าเราสูญเสียดวงตาไปคือเราจะใช้ชีวิตยากขึ้นเข้าไปอีก แล้วก็ส่วนใครที่เป็นโรคผิวหนังแบบพิเศษก็คือ อย่าลืมใส่อุปกรณ์ป้องกันให้ดีนะคะ เพราะว่าสารเนี่ยมันอาจจะแบบไปเรียกว่านะทำลายผิวหนังก็ได้ใครจะไปรู้ แล้วถ้าสมมติว่าโดนเข้าไปจริงๆก็คือให้ล้างน้ำให้เรียบร้อย แล้วก็ ให้หมอไปทำรีบไปหาหมอเพื่อทำการตรวจเช็คเพื่อความปลอดภัย และเพื่อความอุ่นใจด้วยนะคะ ส่วนราคาไอ้เจ้ากล่องนี้ค่ะ ก็ประมาณ อยู่หลักประมาณหลักพันเนี่ยแหละค่ะ แล้วมันจะมีหลายราคาอยู่จะมี ไซส์เล็กไซส์กลาง แล้วก็ไซส์ใหญ่อะค่ะ ถ้าไซส์กลางก็จะราคาประมาณสัก600ส่วนไซส์เล็กน่าจะราคาประมาณ400อันนี้ก็จำไม่ได้แล้วค่ะ อันนี้ซื้อได้ตามที่ B2S นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมลองไปทำตามกันดูนะคะ ระวังตัวให้ดีนะคะตอนทำทดลองเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดให้ชาวโลกดูด้วยกันนะคะ สำหรับตอนนี้ก็ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย